สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ ส่วนวิดีโอนี้ผม จะมาซ่อมลำโพงบลูทูธเก่า พอดีลำโพงบลูทูธเก่าตัวนี้เป็นของพี่ที่รู้จัก เขาบอกว่ามันชาร์จไม่เข้า เอาไปเช็คให้หน่อย ผมก็เลยเอามาซ่อม และทำเป็นวิดีโอ ลงช่องได้ชมกันด้วย ให้ท่านอื่นได้ชมกัน ว่าลำโพงบลูทูธเก่า ยังซ่อมได้นะครับ บางตัวที่มันยังใช้งานดีๆ เราอย่าเพิ่งทิ้งครับ มันอาจจะชาร์จไม่เข้าบ้าง หรือใช้งานไม่ดี แต่ก็ซ่อมได้ครับ อย่าเพิ่งทิ้ง แล้วก็มาเช็คกันเลยครับว่ามันยังใช้งานได้หรือเปล่า ก่อนอื่นก็ เปิดดูก่อน เปิดติดครับ เปิดติด เปิดติด อย่างที่บอกครับว่าพี่เขาบอกว่ามันชาร์จไม่เข้า มันจะจริงไหมครับ แล้วก็ ลองชาร์จดูเลย เสียบปลั๊กครับ เสียบสายเข้าไปแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ จากนี้ก็มาลองแกะกันเลยครับ สาเหตุที่ชาร์จไม่เข้าครับ คือตัวนี้ฮะ ตัว USB ชาร์จ จริงๆตัวนี้มันก็ไม่ดีแล้วครับ ก็ สรุปว่าต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ ผมก็จะเอาอะไหล่เก่า หาได้แล้วครับ ตัวนี้ จะเอาอะไรตัวนี้ครับ มาใส่ตัวนี้แทน ได้แล้วครับ ตัวนี้เป็นของเก่าครับ อันนี้เป็นของใหม่ที่จะวางลง เรียบร้อยแล้วครับ เรามาเช็คดูว่าไฟเข้าไหม นี่ครับ 5.1 โวลต์นะครับ จากเมื่อกี้ ไฟไม่มา แต่เผอิญว่าแบตเตอรี่ แรงดันไฟต่ำมากครับ สาเหตุที่ตัวนี้ชาร์จไม่ได้ ตัว แจ็คชาร์จมันเสีย มันชาร์จไม่ได้แรงดันโวลต์ตัวนี้ก็เลยต่ำ เดี๋ยวต้องลองเสียบชาร์จทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ว่ามันจะ แบตมันจะยังใช้ได้หรือเปล่า อันนี้เช็คแรงดันแบตครับ 2.9 โวลต์ แรงดันเพิ่มขึ้นครับ เดี๋ยวต้องลองชาร์จไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูทีตอนที่แบตเต็มนะครับ หลังจาก ที่ชาร์จทิ้งไว้ครับ ตอนนี้ก็แบตก็เต็มเรียบร้อยครับ จากนั้นเดี๋ยวมาลองเช็คแรงดันดูครับ ว่ามีแรงดันอยู่เท่าไหร่ จากตอนแรกที่เช็คไป มีแรงดันอยู่ที่ 2.9 โวลต์ใช่ไหมครับ หลังจากที่ชาร์จทิ้งไว้ 4.2 โวลต์ครับ ถือว่า แบตยังใช้ได้ครับผมก็หลังจากนี้ผมก็จะประกอบ ก็สรุปว่า ลำโพงบลูทูธเก่า ก็ยังเอามาซ่อมใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ บางอย่างมันก็ยังใช้ได้แล้วก็มาซ่อมนิดหน่อย มันก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม เราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่ ไว้เจอกันวิดีโอใหม่ก็จะมีอะไร มาอัปเดตให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันอีก คลิปนี้ก็สวัสดีครับ